ผลสรุป หลังจากแกะแผล ทุเรียนเสียบข้าง 2 วันแล้วปรากฏว่าล้มเหลวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ แกะแผลได้ 2 วันนะครับ วันแรกเขียวอยู่เลยครับ วันที่ 2 ตอนเช้าก็ยังเขียวอยู่นะครับ พอช่วงเย็นมา เหี่ยวซะงั้นนะครับ มาดูสาเหตุครับ ที่ว่าไม่รอดเพราะอะไรฮะ จากยอดเขียวยอดอวบนะครับ ดูฮะ เชื้อรานะครับ ต้นนี้มีปัญหาเชื้อราอยู่แล้วนะครับ เชื้อรา ราสีชมพูนะครับ ราสีชมพูที่ขอบแผลนะครับเนี่ย แล้วก็ค่อยๆรักษามานะครับ ก็ดีขึ้น นี่พอมีแผลใหม่นะครับ เปิดแผลเพื่อที่จะเสียบข้างนะครับ เกิดราซะงั้นเนี่ยมาดูฮะ ฝั่งโน้นก็มี เงาจะบังเห็นหรือเปล่า ไม่เห็น แห้งเหี่ยวซะงั้นดูฮะ จบเกม Game over กบชายน้ำ เดี๋ยวเอาใหม่ครับ ไม่ท้อ ทำสนุกสนุกไปนะครับ ต้นของเราเอง เชื้อราเยอะมากเลย เนี่ย ก็จะมีแผลนะครับ แผลแล้วก็มีขอบสีชมพู ชมพู สีชมพู สีส้ม ก็ทาด้วยไตรโคเดอร์มากับผสมกับปูนแดง ก็เบาบาง แต่พอเปิดแผลใหม่เนี่ยดูฮะ เปิดแผลใหม่ มาเฉยเลยนะครับ สรุปว่าเธอไม่รอดครับ ไม่สำเร็จครับ ไม่สำเร็จก็สู้ใหม่ครับผม เดี๋ยวจะต้องจัดการใหม่ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ละครับ สวัสดีครับ